สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับคอบอลเต็งนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้จะมีพรีเมียร์ลีกเตะกันอยู่ถึง 6 คู่นะครับ ผมคัดมาประมาณ 4 คู่นะครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยเตะกันเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกากันโซ่ลาลิก้าเตะหมดเลยนะครับลีกเอิงก็ยังเตะ เอานี่เรามาคัดพรีเมียร์ลีกกันนะครับ เริ่มต้นคู่แรกนะครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลนะครับอันดับ 19 พบกับอันดับ 3 ราคาต่อรองนิวคาสเซิลต่อที่ครึ่งควบลูก จากสถิติการพบกันในเลกแรกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเสมอกับลีดไป0-0นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นนิวชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านเกมนี้ลีดยูไนเต็ดนะครับ5 เกมล่าสุดตอนนี้ของลีดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแพ้มาถึง 4 จาก 5 เสมอไป 1 นะครับแพ้แมนซิตี้แพ้บอร์นมัธแพ้ฟูแล่มแพ้ลิเวอร์พูลนะครับเสมอกับเลสเตอร์ก็ฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าผีเข้าผีออกเหมือนกันนะครับเกมที่อย่างเจอกับเลสเตอร์เกมนี้ผมมองว่าไม่ยากนะครับกลับเสมอมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ย เป็นการไปเยือนแมนซิตี้นะครับ แต่ถ้าว่าทำได้ดีนะครับในเรื่องของเรทราคาเนี่ยเพราะว่าเปิดเกมนั้นเนี่ยเป็นรองอยู่ที่ 2 ควบนะครับแต่ก็แพ้เพียงแค่ลูกเดียวนะครับทำให้กินราคาแบบสบายๆเลยนะในเกมนั้นนะครับว่าเกมอื่นก็ยังดูไม่ได้นะครับก็ผลงานผีเข้าผีออกนะครับเกมนี้เล่นในบ้านนะครับก็ 5 เกมล่าสุดของการเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะเป็น 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับแต่มองว่าเกมนี้ยังไงก็ยากอยู่ดีเพราะว่าต้องเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลที่ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ3นะครับของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้เนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ย แพ้อาร์เซนอลมา 2-0 นะครับก็ถ้าพูดถึงแต้มคู่นี้ ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับอยู่ อันดับ3เนี่ยนำทางด้านของแมนยูอยู่เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับเตะเท่ากันนะ34 เกมนะครับก็ถือว่าเกมนี้นิวคาสเซิลก็ยังต้องเน้นนะครับเพราะว่าทีมที่ต่อมาอีกเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลนะครับแต่เตะเยอะกว่า 1 เกมนั้นเกมนี้นิวคาสเซิลเนี่ยไม่น่าจะพลาดนะครับยังไงก็ต้องเน้นแต่ลีดก็ต้องเน้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้น นะครับก็ถ้าจบในสกอร์แบบจบในฤดูกาลโดยมีแต้มเท่านี้เนี่ยก็แทบจะตกชั้นแน่นอนนะครับ ก็ ต้องเอากันทั้งคู่นะครับมีแรงจูงใจกันทั้งคู่กลับไปที่ทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลนะครับถ้าดู 5 เกมตอนนี้เนี่ยชนะมา 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับแพ้แอสตันกับอาร์เซนอลนะครับเกมแพ้อาร์เซนอลถือว่าไม่แปลกนะครับเจอกับแอสตันจริงๆเกมนี้เนี่ยอาจจะเละไปนิดนึงแต่ถ้าว่า 3 เกมที่เหลือก็ทำมาค่อนข้างที่จะดียิงสเปอร์ไปถึง 6-1 ยิงเอเวอร์ตันไป 4-1 แล้วก็ยิงเซาแธมป์ตันไปอีก 3-1 นะครับก็ถือว่าทำประตูมาได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับ การเล่นนอกบ้านนะครับของนิวคาสเซิลก็ยังดูดีอย่างต่อเนื่อง 5 เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือชนะมาทั้งหมดเลยแต่ทว่าเสียประตูมาทุกเกมเหมือนกันนะครับในเรื่องของเกมรับยังถือว่ายังมีช่องโหว่นะครับยังทำให้ยังเสียประตูกันมาตลอดนะครับแต่ในเรื่องของเกมรุกก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ถือว่าผลงานเนี่ยดีขึ้นมานะครับ จากทีมที่อยู่กลางตารางนะครับในฤดูกาลถึง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนิวคาสเซิลถีบตัวเองขึ้นมาตอนนี้ติด top 3นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเกมนี้ผมมองว่าไม่ยากสำหรับนิวคาสเซิลนะครับเกมนี้เนี่ยสกอร์ที่ผมคาดผมมองไว้ที่ประมาณ 2-0 นะครับคิดว่าลีดเนี่ยก็ต้องเข้มเหมือนกันนะครับเกมนี้ลีดก็จะเก็บเพียงแค่เสมอเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการหนีตกชั้นนะครับถ้าลีดเปิดหน้าแรกผมมองว่ามีเละแน่นอนเจอนิวคาสเซิลสวนเข้าไปนะครับคิดว่าเกมนี้นิวคาสเซิลเก็บ3แต้มนะครับดังนั้นคู่แรกวันนี้ฟันธงต่อนิวคาสเซิลนะครับ ต่อคู่ที่2นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรสนะครับแมนยูตอนนี้อันดับ4นะครับ ก็ต่อรองกับวูฟเนี่ยอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับวูฟอยู่อันดับ13กลางตารางนะครับ โดยทางด้านของสถิติการพบกันแบบ head to head นะครับในฤดูกาลนี้แมนยูชนะมาแล้ว1เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา ผลัดกันชนะกันไปคนละ1เกมนะครับทั้ง3เกมเนี่ยมี1ประตูทั้งหมดเลยนะครับ 1-0 1-0 1-0 หมดเลย โดยทางด้านเจ้าบ้านแมนยูนะครับตอนนี้เนี่ยผลงานถือว่าน่าเป็นห่วง นะครับเพราะว่า2เกมล่าสุดแมนยูตอนนี้เนี่ยแพ้มาทั้ง2เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้ไบรตันและก็แพ้เวสต์แฮมอีก1เกมนะครับทำให้2เกมที่ผ่านมานะครับแมนยูไม่สามารถเก็บแต้มได้แม้แต่แต้มเดียว นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีลิเวอร์พูลที่จี้ตูดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับ5นะครับดังนั้นแมนยูตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องเน้นเพื่อที่จะคง top 4ให้ได้นะครับลุ้นไป UCL ในฤดูกาลหน้านะครับก็5เกมล่าสุดก็แพ้ไป2นะครับชนะแอสตันวิลล่าทีมเดียวแล้วก็2เกมที่เหลือเนี่ยเสมอสเปอร์กับเสมอไบรตันนะครับฟอร์มช่วงหลังถือว่าค่อนข้างที่จะ ฝืดนะพูดได้เลยว่าฝืดเนื่องจากนักเตะมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับหลายตัวนะของแมนยูตอนนี้เจ็บเยอะมากๆนะครับการเล่นในบ้านแมนยูยังถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแต่ชนะไม่ค่อยขาดนะครับใน4เกมล่าใน5เกมล่าสุดก็ได้นะครับแมนยูเนี่ยไม่เกินชนะไม่เกิน2ลูกมาตลอดเลย 3-1 1-0 2-0 2-2 1-0 นะครับซึ่งถือว่าในเรื่องของราคาเรทที่เปิดมาแล้วเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแพงลูกกว่านู่นแหละนะครับนั้นเนี่ย แมนยูถือว่าฝืดนะในช่วงหลังๆนะครับโดยทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมป์ตันผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้นะครับ5เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ถึง3จาก5เกมแพ้ไป2เกมนะครับชนะแอสตันวิลล่าชนะคริสตัลพาเลซนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่เกมที่เล่นนอกบ้านเนี่ยแพ้ไบรตันไปถึง 6-0 แล้วก็แพ้เลสเตอร์ไป2-1นะครับในบ้านวูฟเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ4เกมล่าสุดการเล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับยิงประตูมาแบบคลีนชีทด้วยนะครับแต่เล่นนอกบ้านปุ๊บโดนยิง 6-0 โดนยิง 2-1 ขณะเลสเตอร์เนี่ยก็ยังแพ้มานะครับการเล่นนอกบ้านของวูฟถ้าดูโดยรวม5เกมล่าสุดก็ยังไม่ชนะใครแพ้ไปถึง4จาก5เกมนะครับเสมอมา1เกม สำหรับคู่นี้นะครับไปดูกันที่ตารางคะแนน นะครับอย่างที่พูดไปนะแมนยูตอนนี้เนี่ยนำลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่1แต้มแต่ว่ามีโควต้าแข่งที่น้อยกว่าอยู่1เกมเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าสามารถเอาชนะได้เกมนี้เนี่ยจะห่างจากลิเวอร์พูลอยู่4แต้มนะครับก็ยังถือว่าเกมนี้แมนยูก็ยังต้องเน้นเหมือนกันนะครับส่วนวูฟอยู่ทีมกลางตารางมี40แต้มค่อนข้างที่จะอยู่ในโซนปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับก็ถ้าอีกเหลืออีก3เกมที่เหลือนะก็3เกม9แต้มบวกเข้ามา39 39นะครับ ทางด้านของวูฟก็ยังอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับมีตั้ง40แต้มก็ถือว่าเกมนี้วูฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตกชั้นก็ไม่ได้หนีนะครับส่วนแมนยูก็ยังค่อนข้างที่จะ ต้องการแต้มนะครับแต่ก็ วางใจไม่ได้นะครับบอลเนี่ยอะไรก็ฟุตบอลก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแมนยูเกมนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าเรื่องนักเตะนะครับที่เจ็บเยอะๆเลยนะครับมาร์ติเนสตอนนี้ก็ปิดเทอมไปแล้วนะครับในฤดูกาลนี้วารานก็เจ็บฟานเดอร์เบกก็เจ็บยาวนะครับ แล้วก็แม็กทอมเจ็บนะครับตัวหลักที่พูดไปนี่มองว่าแมนยูเนี่ย มีปัญหานะครับในเรื่องนักเตะพอสมควรนะครับก็แนวรับวันนี้เนี่ยถ้าตามคาดนะผมมองว่าอาจจะเป็นแม็กไวลงคู่กับลินเดเลิฟนะครับหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นเวกฮอสนะครับซ้ายขวาจะเป็นซานโชกับแรดฟอร์ดนะครับบรูโน่เกมนี้ก็ยังประจำการเหมือนเดิมส่วนทางด้านของวูฟแฮมป์ตันเนี่ยนักเตะค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับมีเตาเร่ที่ไม่ฟิตเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเจ็บอีกนิดหน่อยตัว2ตัวนะครับ ก็ทางด้านหน้าเป้าเนี่ยก็จะไปทางด้านของฮิชานนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมแหละวูฟในเกมนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะต่อกรได้ ไม่มากก็น้อยนะครับเกมนี้เนี่ยราคาแมนยูผมมองว่าต่อค่อนข้างที่จะแพงเกินไปนะครับผมมองว่าแมนยูอาจจะชนะแต่อาจจะชนะไม่ขาดนะครับ สกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมมองไว้ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 1-1 นะครับอย่างแย่ๆเลยเนี่ยอาจจะเสมอด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมอยากจะให้มองไปที่ราคาสูงต่ำนะครับไม่อยากจะมองไปที่ราคาต่อรองเพราะถือว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกินไปนะครับแมนยูช่วงหลังฝืดมากนะครับถึงแม้ว่าวูฟเล่นนอกบ้านจะไม่ค่อยดีแต่เกมนี้เนี่ย ผมมองว่ายังยากอยู่ดีแหละ 1-0 2-0 นะครับลุ้นสูงต่ำดีกว่าคู่นี้ผมมองว่าไม่ถึง3ลูกนะครับราคาสูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ 2.75 นะครับผมมองว่าเกมนี้ไม่ถึง3ฟันธงต่ำ 2.75 นะครับ คู่ที่3นะครับคู่ที่3วันนี้จะไปทางด้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนสเปอร์นะครับ8เจอ6ราคาต่อรองอยู่ที่เสมอนะครับ เรื่องนั้นคู่นี้เนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับเลกแรกเป็นแอสตัน โฉบมาเก็บแต้มในบ้านของสเปอร์ไปได้ 2-0 นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาสเปอร์เนี่ยเก็บทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยโดนแอสตันเข้าไปนะครับแอสตันปีนี้ถือว่าผมมองว่าผลงานใช้ได้นะถ้าไม่นับ2เกมล่าสุดนะครับเพราะเก็บชัยชนะมาติดต่อกันแบบเกือบ10เกมประมาณ10ไม่แพ้เนี่ยถ้าไม่แพ้เนี่ย10เกมต้องมีละนะครับแต่2เกมล่าสุดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาสะดุด แบบน่าเสียดายนะครับอย่างเกมเจอกับวูฟเนี่ยนะครับไม่น่าแพ้นะครับเจอกับแมนยูแพ้ 1-0 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีชนะฟูแล่มชนะนิวคาสเซิลนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ชนะมาได้นะครับเสมอกับเบรนท์นะครับการเล่นในบ้านของแอสตันเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเข้มอยู่นะ5เกมล่าสุดไม่แพ้ไม่เสมอใครเลยเก็บชัยชนะมาทั้ง5เกมติดต่อกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสเปอร์ตอนนี้เนี่ยผลงาน5เกมล่าสุดโอเคมีชนะ1เสมอ1แพ้ไปอีก3นะครับตีไปที่แบบ กลางๆค่อนไปข้างล่างหน่อยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ยยังไม่เสียนะครับก็ยังจะมีเกมนี้ชนะครึ่งนิด อยู่เกมเดียวนะครับก็พอเสมอตัวนะครับชนะพาเลซเสมอแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแพ้นิวคาสเซิลแพ้บอร์นมัธ2เกมนี้ถือว่าเข้าใจได้นะครับแพ้ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลแต่อาจจะมากไปหน่อย เกมที่เจอกับแมนยูแล้วก็เสมอมาได้อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมตีไว้ที่ผลงานเนี่ยยังอยู่ในโซนกลางๆนะครับยังไม่ได้อยู่ในโซนแย่แต่ว่าการเล่นนอกบ้านของสเปอร์ตอนนี้เนี่ยยังหาแต้มไม่เจอ นะครับขอไปยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับมีเสมอหลุดมา2เกมนะครับเจอ เซากับเอเวอร์ตันซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรที่จะเสมอ นะครับผลงานตอนนี้ยังถือว่า ค่อนข้างที่จะ แย่แล้วกันนะครับถ้าพูดถึงตารางคะแนนคู่นี้นะครับ ผลงานใกล้เคียงนะครับมีแต้มกันอยู่54กับ57นะครับชนะ16 17โอเคใกล้ๆกันเลยนะครับลูกได้เสียสเปอร์เนี่ยก็ยิงได้เยอะกว่านิดหน่อยนะครับก็ถ้ารวมๆแล้วก็อาจจะดูดีกว่านะครับในเรื่องของ ลูกได้เสียนะครับ เกมนี้นะครับผมมองว่าทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยมีโอกาสลุ้นสูงมากนะครับมีโอกาสเฉือนชนะแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยิงประตูกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับทางด้านของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยทั้งคู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมพอๆกันเลยนะครับเจ็บ 2-3 ตัวถือว่าไม่ได้เป็นตัวหลักด้วยก็ทางด้านของแอสตันวิลล่าวันนี้ก็มาพร้อมนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ยจะในแผน 3-4-2-1 นั่นแหละนะครับแผนสวนกลับของสเปอร์นะครับหน้าเป้านี้ก็ ขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยแฮร์รี่เคนนะครับซองกามินคู่กับคูลูเซฟสกี้ต่ำลงมานะครับถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ ทางด้านของแอสตันนะครับก็จะเป็นทางด้านของแรมซี่นะเล่นริมเส้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะพร้อมกันทั้ง2ทีมนะครับคิดว่าเกมนี้น่าจะมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งสกอร์ที่คาดนะครับ 2-1 นะครับอยู่ที่ว่าใครจะได้2นะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะ ถ้าได้เร็วๆอาจจะไหลไปที่ 3-1 นะครับ 3-2 เนี่ยผมมองว่าสกอร์คู่นี้น่าจะสูงนะครับสูงต่ำคู่นี้เนี่ยเปิดมาน่าสนใจนะครับเปิดมาอยู่ที่2ควบ2ครึ่งควบ3นะครับก็ถือว่า3ลูกมันไม่ยากนะสำหรับคู่นี้นะครับโดยเฉพาะแอสตันวิลล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าจับตามองนะเพราะว่าผลงานช่วงหลังดีกว่าสเปอร์นะครับก็มีโอกาสชนะมากกว่านะครับก็สำหรับคู่นี้เนี่ยชอบจัดขัดสวนละกันผมมองไปที่สกอร์สูงนะครับดังนั้นคู่ที่3วันนี้ฟันธงสูง 2.75 นะครับ ปิดท้ายคู่ที่4นะครับคู่นี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มนะครับ20เจอกับ10ทางด้านของฟูแล่มตอนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยจะมีอะไรให้ลุ้นละแต่ทางด้านของเซาเนี่ยยังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับเราไปดูคู่นี้กันนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจากสถิติการพบกันแบบ Head to Head ในฤดูกาลนี้ฟูแล่มชนะไปแล้ว1เกมนะครับฤดูกาลก่อนหน้านั้นเซาท์แฮมป์ตันชนะมา1เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับปีนี้กลับกลายมาเป็นฟูแล่มที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้5เกมล่าสุดเนี่ยนะครับยังไม่ชนะใครนะครับแพ้ไปถึง4จาก5เกมนะครับแล้วก็เสมอมา1เกมเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลนะครับผีเข้าเหมือนกันเกมนั้นเสมอกับอาร์เซนอลมาได้ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นรองอยู่ถึง2ลูกนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยโอ้โหแพ้ยับยับเหมือนกันนะครับแพ้ฟอเรสต์แพ้นิวคาสเซิลแพ้บอร์นมัธ แพ้คริสตัลพาเลซนะครับการเล่นในบ้านก็ตอนนี้ก็ยังไม่ดีมีเกมที่ดีเจอกับสเปอร์นะครับเสมอมาได้ 3-3 นะครับ โดยทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างฟูแล่มตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าผลงานนะครับก็ยังอยู่ในโซนกลางๆค่อนไปทางดีด้วยซ้ำเพราะว่าในเรื่องของการกินราคาเนี่ยทำมาได้ดีเยี่ยมนะครับกินราคามาถึง4จาก5เกมเสียเพียงแค่เกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเท่านั้นนะครับที่เหลือเจอกับลิเวอร์พูลก็แพ้เพียงแค่1ลูกเจอกับแมนซิตี้ก็แพ้เพียงแค่1ลูกนะครับซึ่งถือว่า2เกมนี้เนี่ยโอ้โหฟูแล่มทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับชนะเลสเตอร์ 5-3 นะครับชนะลีดส์ 2-1 กินราคามา4จาก5เกมนะครับการเล่นนอกบ้านอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างพอสมควรเลยนะครับ ในเรื่องของตารางคะแนนนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับกลางตารางกับท้ายตารางเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันผมให้เต็มที่เลยถ้าเซาเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดอีก3เกมที่เหลือนะครับจะบวกไปอีก9แต้มจะมีอยู่34แต้มก็ยังถือว่า มีโอกาสหนีตกชั้นนะครับถ้าทุกทีมที่เหลือเนี่ย ไม่ชนะเลยไม่เสมอเลยนะครับแล้วเซาท์แฮมป์ตันเก็บชนะมา3แต้มติดต่อกันเนี่ย ก็มีโอกาสหนีตกชั้นแต่ถ้าว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก นะครับเกมนี้เนี่ยแค่เสมอเนี่ยผมมองว่ายังยากเลยนะครับต้องมาเจอกับฟูแล่มที่ผลงานเนี่ยทำประตูได้ถึง50ประตูนะครับจาก35เกมเฉลี่ยเกมละเกือบ2ลูก นะครับถือว่าทำได้เยอะ นะครับก็ยังเยอะกว่าแอสตันนะครับที่อันดับดีกว่าอีกนะครับมีอะไรอีก เยอะกว่าแมนยูด้วยซ้ำยิงมากกว่าแมนยูอีก1ลูกนะครับแต่ในเรื่องการเสียประตูเนี่ยอาจจะมากไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับเซาเนี่ยก็ผลงานกันคนละเรื่องเลยนะครับก็เกมนี้นะครับในเรื่องราคาเปิดมาไม่แพงนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองนะครับวันนี้เนี่ยถ้าพลาดคู่นี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับน่าจะทำเงินให้ได้นะสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้สกอร์ที่ผมคาดผมมองไว้ที่ฟูลแลมชนะ 2-0 นู่นแหละนะครับไม่ได้มองลูกเดียวด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเรื่องนักเตะนะครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเจ็บ 4-5 ตัวนะครับก็ถือว่าทางด้านของฟูลแลมเนี่ย ก็ยังพร้อมอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้าโชว์ฟอร์มได้เหมือนนัดล่าสุดก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนเซาแธมป์ตันตอนนี้เนี่ยก็ ยากหน่อยนะครับหน้าเป้ายังใช้อดัมอยู่เลยนะครับก็เกมนี้เนี่ยยากแน่นอนก็อาจจะต้องรับและรอสวนนะครับสำหรับคู่ที่4วันนี้นะครับมองไว้ที่ฟูลแลมชนะ 2-0 นะครับดังนั้นคู่ที่4วันนี้ฟันธงต่อฟูลแลมนะครับ สี่คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับจริงๆลีกอื่นก็น่าสนใจนะครับแต่ผมพูด4คู่นี้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรแล้วแหละนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องคอบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อที่ผมไม่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาพูดคุยให้ฟังกันอีกนะครับก็ย้ำกันอีกครั้ง4คู่วันนี้ก่อนจากกันนะครับคู่แรก ลีดส์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลคู่นี้ฟันธงต่อนิวคาสเซิล คู่ที่2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับคู่นี้ฟันธงต่ำ 2.75 คู่ที่3นะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสเปอร์นะครับคู่นี้น่าจะยิงกันสนุกฟันธงสูง 2.75 ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟูแล่มเกมนี้ ผมมองว่าเซาเละแน่นอนฟันธงต่อฟูแล่มสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ